ปีใหม่เห็นลงใต้ไปด้วยกันด้วย
โอ้ยผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วก็ยังจะถามกันอีก
ยังไม่เจอไงยังไม่เจอ
<laughs> มันก็โอเคก็คือไปเที่ยวกันมาไม่ได้ไม่ได้แบบมีอะไรพิเศษ แบบหวานแหววหรืออะไรอย่างที่ทุกคนพยายามจะให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันปกติค่ะก็ช่วงปีใหม่ละค่ะ
ไปกันนานไหมคะไปกัน
ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่สานสัมพันธ์ให้กลับมาหวานกว่าเดิม
อืม ไม่ไม่ไม่เลยปกติจริงๆคือคือจริงๆแล้วโดนัทกับนันดาก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็มันแค่จังหวะว่างเฉยๆอะไรเงี้ยมันไม่มีอันไหนแบบเฮ้ยอันเนี้ยแหละดูซิว่ามันจะรอดไหมมันไม่ไม่ใช่ค่ะก็
ถือว่าเป็นทริปแบบปรับตัวปรับจูนความเข้าใจกันอะไรให้มันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ปกติ เรื่องปรับตัวปรับจูนเนี่ยต้องทำที่กรุงเทพ <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้วก็ควรจะต้องทำกันทุกวันนะคะคือมันเหมือนเราสองคนสนิทกันมากค่ะแล้วมันรู้รู้จักกันดีอ่ะมันจริงๆพอวันไหนที่ใครเหนื่อยแล้วไม่ค่อยใจเย็นนะก็ทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ตอนนี้เรียกว่ากลับมาใช้คำว่าแฟนได้หรือยัง
คือโดนัทไม่อยากมีแบบคำไปจำกัดมันอะไรเงี้ยเพราะเราแค่รู้สึกว่าโอเคเราลองดูถ้ามัน work ก็ work ถ้ามันไม่ work ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนที่เราเป็นเพราะอันนึงที่เราดีอะค่ะคือเรามีความเป็นเพื่อนกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นตอนที่มีปัญหาเราก็ไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหไม่คุยเจอไม่ได้ไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนที่พี่โดไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์อ่า
ฝ่ายชายเขาบอกว่าคบหาดูใจกันอยู่ อันนี้เราจะเรียกอย่างนี้ตามเขาได้ไหมคะ
เออโดนัทอันนั้นก็คำตอบเขา <laughs> โดนัทยังขอแบบปากแข็งอยู่เหมือนเดิมแล้วกันเนาะว่า ดูไปก่อนแล้วก็เอออนาคตมันเรื่องอนาคตอะค่ะถ้าวันนี้มัน work มัน work แต่ถ้ามันแบบ มันไม่ได้ก็กลับมาเป็นเพื่อนกัน
เหมือนพี่โดนัทยังไม่อยากรีบเพราะว่ากลัวจะมีปัญหาเหมือนครั้งก่อนไหมคะ
คือตอบอะไรไปก็มีปัญหาอยู่ดี <laughs> ดังนั้นว่านะมันเหมือนเราสองคนมันยังอยู่ในวัยที่แบบมันยังต้องเรียนรู้กันกว่านี้อีกอะค่ะโดนัทก็ตอบเนี่ยจริงๆวันนี้มันดี เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะทะเลาะกันก็ได้ถ้าเจอกันหรือมีเรื่องอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่อยาก
ตัวเรากลัวไหมคะว่าแบบประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกอะไรอย่างนี้
ไม่ ก็อย่างที่บอกถ้ามัน work ก็ work ไม่ work ก็กลับไปเป็นเพื่อนกัน
ต้องมีข้อตกลงอะไรที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ครั้งที่
แบบปกติ
เออมากกว่าเดิมไหม
แล้วอะไรไหมคะ
มีค่ะมีเรื่องแบบอย่างเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่อันนี้ไม่ถึงกับมาพูดกันนะคะแต่รู้ว่า
เช่น
ของงานโดนัทโดนัททำเองงานเขาก็ให้เขาให้เขาทำให้เขาตัดสินใจอะไรเงี้ยเราก็เป็นที่ปรึกษาให้กันละกันแต่ว่ายังไม่ทำงานด้วยกันนะคะโปรเจกต์ที่จะทำด้วยกันก็ยังมีอยู่แต่เหมือนเราต้องอย่างตอนเนี้ยงานหนังโดนัทเนี่ยมันก็มีช่วงหยุดไปแป๊บหนึ่งพอติดม็อบใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็อยากมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกเออเดี๋ยวเราทำทำเองก่อน
ทริปก็ทริปกระบี่ล่าสุดนานมาแล้วแต่ล่าสุดที่กว่านั้นก็คือปีนังที่เพิ่งไปมาด้วยกันทั้งคู่
กลัว นานมาแล้ว ก็นั่นแหละมันทริปเดียวกัน <laughs> มันอันเดียวกัน
ก็คืออันเดียวกันแล้วก็ลิงก์ยาว
แสดงว่าเรื่อง
ใช่ค่ะ
ก็คือมีการข้ามไปทางนู้น
งานนี้
ใช่ก็คือไปด้วยกัน
แสดงว่าเรื่องงานนี้มีผลทำให้เกิดปัญหาครั้งที่แล้วมากเป็นอย่างสูง
คืองานเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนโดนัทเป็นเพื่อนกันแล้วมันยอมกันไม่ได้อะในเรื่องแบบความคิดเห็นหรือความเป็นแบบตัวตนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีบางบางทีที่เราก็ลืมไปว่าเขาก็หวังดีแหละแล้วเขาก็อยากให้เราแบบ ได้แต่สิ่งที่มันดีๆจริงๆอะไรเงี้ยหรือบางทีเขาก็ลืมไปว่าเฮ้ยบางเรื่องเราไม่เคยทำเราก็อยากจะลองทำหรือแบบเรียนรู้เองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบ
อา
ทุกอย่างมันมี shortcut ไปหมดมันก็นึกออกปะโดนัทก็คงทำอะไรไม่เป็นอะไรเงี้ยอย่างอย่างทุกวันเนี้ยอันไหนที่เราไม่รู้ก็พยายามแบบไปเรียนรู้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การกลับมาพูดคุยกันครั้งนี้
อืม
ทำให้เราเข้าใจกันมากกว่าเดิมไหมครับ จากตอนแรก
เข้าใจกันไหมหรอ
อืม เข้าใจกันกว่าครั้งก่อน
ก็ไม่ทั้งหมดหรอกตัวเองจริงแล้วว่ามันคนอะจริงๆนะแต่มันใจเย็นกันมากขึ้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบ สุดลมหายใจเข้าเดินหนีอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางทีทะเลาะกันแล้วโดนัทชอบแบบเดินหนีไปเลยซึ่งเขาไม่ชอบเงี้ย
เออ เออๆ อืม
โดนัทก็จะมีแบบ โกรธแต่ก็ยังยืนอยู่กันเดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตั้งแต่กลับมาคบกันก็ยัง เอ่อ คงแบบว่ามีอารมณ์ที่แบบโกรธกันบ้าง อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมเอ่ย?
ทะเลาะกันบ้าง
โดนัทว่ามันปกติเออมันคนเรามันปกติมากแล้วอย่างที่บอกเราเป็นเพื่อนกันมากอะตัวเองมากๆอะมันเหมือนเออมันเลย เลี่ยงไม่ได้หรอกเรื่องพวกนี้ค่ะแต่มันแค่ว่าเราจะรับมือกันยังไงจะแบบจัดการกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แสดงว่าอนันดาเป็นคนทะเลาะแล้วอยากจบแต่เราทะเลาะแล้วชอบเดินหนี
ไม่ใช่
อืมเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> มันจะเป็นแบบคือโดนัทแค่เป็นแบบบางทีพอเราโมโหแล้วเราอารมณ์มันแรงอะแล้วเราแบบยังไม่อยากพูดเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าโดนัทเดินหายไปหรือแบบไม่พูดด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวนั้นหายเลยหายเลยนะแต่นันดาจะเป็นแบบไม่ได้ถ้าเกิดคุยไม่รู้
แล้วอนันดาเป็นยังไง ต้องเคลียร์ให้จบ
คุยเคลียร์ให้จบแล้วก็ไม่ใช่ว่าหายเลยนะเขาก็จะยังมีอารมณ์ความโกรธของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เหน็บบ้าง
เออมีหรือแบบบางทีโดนัทเหมือนแบบหายแล้วแต่ก็พอเผลอๆก็เอาเรื่องเดิมมาพูดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือน ต้องใจเย็นแล้วก็ต้องหาวิธีแบบรับมือกันให้มันโอเคอะ
แต่ณตอนนี้
อย่างนี้โปรเจกต์งานอาจจะแบบว่าไม่ได้ทำร่วมกัน
ไอ้ลอนดอนยังทำอยู่ค่ะแต่แค่เขาให้โดนัทไปทำ หนังของโดนัทก่อนซึ่งโดนัทจะทำกับทรูเนี่ยค่ะมันก็มีติดขัดปัญหาปรับบทอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็พยายามจะช่วยอยู่แต่เราก็พยายามบอกว่าเดี๋ยวทำเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แสดงว่ารู้จุดแล้วว่าทำงานร่วมกันมันดีไม่ไม่ได้
ไม่ work
ไม่ work
เออมันก็ไม่ถึงกับไม่ work ซึ่งเรื่องดีๆก็มีนะแต่บางแต่อย่าอย่าไปทำเยอะ <laughs> ว่าอย่างเช่นเขามีโปรเจกต์ใหม่อย่างเงี้ยค่ะโดนัทก็ ก็เหมือนแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยตัวเองเติมอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าเข็ดการทำงานร่วมกันไหมคะใช้คำว่าเข็ดเลยได้ไหม
บางที ไม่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 ขนาดนั้นมันเหมือน เรื่องงานเราสองคนยังไงก็คุยกัน มันต้องปรึกษากันอะแต่ต้องมีเส้นว่า ทำแค่นี้พออย่าเยอะกว่านี้หรือแบบพอเขาเสนออะไรมาที่เราไม่อยากไม่ชอบหรือเราไม่เห็นด้วย เราไม่ทำเขาก็ต้องอย่าโกรธหรือเวลาเราเสนออะไรไปแล้วแบบเขา รู้สึกมันไม่ใช่ว่ะโดนัทเขาไม่ทำเราก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในอนาคตไหมคะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ก็พูดกันตลอดค่ะอย่างหนังโดนัทอย่างเงี้ยถ้าทำไปทำมาก็เอ๊ะหรือแกเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือพอเขามีโปรเจกต์เอ้ยโดแกเล่นไหมตัวนี้หรือแกเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมีมีคุยแต่มันยังไม่แบบเวลายังไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างช่วงนี้เขาไปถ่ายละครเนี้ยเขาก็มีถามเหมือนกันอะไรเงี้ยบางทีก็แบบต่อบทให้เพราะอ่านภาษาไทยไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
และงานที่ออกล่าสื่ออะค่ะเราจะได้เห็นกันอะไรยังไง
โดนัทเลี่ยงมากที่สุดเลย <laughs> อย่าพึ่งเลยอ่ะเราก็เครียดนะเวลาที่ทุกคนแบบอยากได้คำตอบมากๆว่ามัน
อืมอืมมันจะมีโอกาสนะ จะมาเป็นคู่จิ้น
อะไร อะไรอย่างเงี้ยเออ
แสดงว่าถ้าตอนนี้ถ้าติดต่อมาก็คือยังรับยังไม่รับใช่ไหมคะทั้งคู่
ก็พยายามเลี่ยงอะค่ะเลี่ยง
ถ่ายแบบด้วยเหรอคะ
ไม่
รับไหมเอ่ย
ก็โดนัท นั่นแหละพยายามเลี่ยง
อ๋อเหรอ
<laughs> คือจริงๆไม่ได้ซีเรียสนะแต่ถ้ามันมันมีแบบโอเคดีอะไรเงี้ยก็ทำได้แหละ
ก็แสดงว่ามีติดต่อเข้ามาเยอะใช่ไหมคะ
แค่คู่จิ้นก็เขินไหมคะหรือยังไง
คู่จิ้น
เออ
จะต้องจิ้นอีกเหรอ <laughs> ไทยนี้แล้วค่ะแก มันไม่ต้องจิ้นแล้วแหละอืม
อ่ะสุดท้ายอ่ะอยากให้บอกถึง
อ่ะพี่
ยังไม่สุดท้าย
สถานะที่ชัดเจนหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ยังไม่
ซีซั่นสองค่ะ
อ่าซีซั่นสองโอเค
นะ
พี่โดตอนนี้เหมือนเขากำลังมีการจิ้นแบบอนันดากับคิมเบอร์รี่อยู่เราว่า
อ่าอ่า
เออ
ไงบ้าง
อ่า
อนันดาเขาก็มีข่าวกับคิมด้วยนะตอนนี้อะไรเงี้ย
พี่
คือถ้าส่วนตัวนะคะเรื่องงานจะไม่ค่อยยุ่งอยู่แล้วแล้วก็
จริงเหรอ
ใช่ ไม่ค่อยยุ่งว่าแบบอะไรยังไงเพราะว่า โดนัทก็ทำงานตรงเนี้ย
ได้แซวเขาบ้างไหมคะ
โอ้ยจะเหลือเหรอเราพูดตั้งแต่ก่อนถ่ายเลย
อ่าแซวว่าไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย เออเออ
เออเราก็ปกติแหละเราก็จะล้อจะแซวกันอยู่แต่เราโดนัทมองเรื่องเนี้ยค่ะว่าอันนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบของโดนัทอันนั้นคือส่วนของเขาเขาต้องคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะเรื่องงานอันนั้นคือตรงนั้นคือส่วนของเขาความรับผิดชอบของเราสองคนคือต้องดูแลความรู้สึกกันอะไรเงี้ยเรื่องอื่นก็คือก็ให้มันเป็นไปแบบ
แล้วเขาตกใจไหมคะที่เขามีข่าวกับคิมเบอร์รี่
ไม่นะเขาเป็นข่าวกับทุกคนไงโดนัทก็ก็พยายามทำใจว่าเออเดี๋ยวก็จะต้องทุกคนก็วนมาถามโดนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเราไม่ตกใจอะไรเนาะ
ไม่เพราะ เราสมมติเราไปห้ามเขาแล้วพอเราไปเล่นบ้างแล้วมีมีข่าวบ้างแล้วทำไงอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดโดนัทเพิ่งถ่ายหนังซึ่งกำลังจะเข้าอะค่ะตายโหงตายเฮียนก็มีเล่น
อ่า
love scene กับกอบพิชยาอะไรเงี้ยก็เราเยอะด้วย
อืม
ถ้าเราแบบ ไปห้ามเขาแต่เราทำเราก็คงแบบเขาคงเตะอะ <laughs> อืม
อย่างนี้เขามีถามบ้างไหมคะ
อะไรนะ
ฉาก love scene อย่างเงี้ยพี่อนันดามีถามบ้างไหม
ไม่ได้ถามเล่าให้ฟังก่อนว่าอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบบอกเฮ้ยโดมมันอันนี้ทำแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราเชื่อว่ายังไงคู่อนันดาคิมเบอร์รี่จิ้นไม่ขึ้นแน่นอน
ไม่โอ้โหยมันตัวเอง
เหมือนคิมเขาก็เป็นห่วงเราอะไรเงี้ยความรู้สึก
มันดูละครอ่ะเราดูพระเอกนางเอกเรายังอินเลยนึกออกปะมันก็ปกติเราดูเวียงร้อยดาวเรายังเขินแต้วกับพี่มาร์ทดูมันปกติอะค่ะเราว่าเราเข้าใจแหละเดี๋ยวยิ่งละครออกมันจะยิ่งกว่านี้อีกตอนนั้นก็ไม่ได้ถ้าต้องซีเรียสคงเป็นเป็นบ้า
เออ
คิมเขาก็บอกว่าเออพี่นาดามีตัวจริงอยู่แล้ว เราจะยอมเป็นตัวจริงที่คิมบอกไหม
ก็ เอ้ยมันทำไมมัน <laughs> นี่อีกแล้วนั่นแหละนั่นนั่นเป็นงานแยกไว้
ทราบไหมคะว่าในกองเขามีแซวแบบกินโดนัทอะไรอย่างงี้กันด้วยคิมเล่าให้ฟัง
ไม่ไม่ไม่รู้ค่ะไม่รู้
อ้าวเหรอ อื ม
มีแต่แบบว่า
เวลาเขาจิ้นกันแบบเขาจะจิ้นกันค่อนข้างหนักเดี๋ยวนี้ในขณะที่เรายังไม่ยอมรับที่กลัวกระแสแบบของเรามันจะแพ้ความจิ้นของเขาไหมอะไรเงี้ยเออ
drop กว่าไหมเออแฟนคลับเชียร์ให้จิ้นเลย
อันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งปะอย่างที่โดนัทบอกค่ะว่านั่นมันอีกเรื่องแล้วมันแบบ
อืม
ถ้าเอาตรงนั้นมันเป็นเรื่องจริงตายปะปวดหัวปะคงต้อง
หัวใจเราไม่หวั่นไหวตาม
ต้องได้กับทุกคนไหมอะที่
เราไม่แคร์เพราะเราไม่แคร์เพราะเรารักกันจริงๆอยู่แล้วเนาะ
เอาเป็นว่าโดนัทว่านั่นมันเป็นแบบนอกเหนือ
เออ อ่
เรียกว่า
จริงๆนะเรา
า
พี่โดนัท
ก็ไม่อยากโดนัทก็ไม่อยากมาบอกว่าเฮ้ยมันแบบมันก็ไม่มีอะไรพี่เข้าใจ มันจะยิ่งไปกันใหญ่โดนัทว่านั่นคืองาน
อืม
โดนัทเองดูพระเอกนางเอกยังเขินเลยมันก็ปกติอ่ะแล้วก็ เฉยๆสบายอ่ะ
อืมเรียกว่าเชื่อใจเนาะ
เอออันนี้อันเชื่อใจแหละแล้วก็รู้แหละว่ามันแบบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่อยากให้แบบต้องมาให้มันเป็นประเด็นแล้วเดี๋ยวมีเรื่องน้องมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
โดนัทสวีทหวานแลกของอะไรไหมคะ
เนาะ มันพยายามกันมาก <laughs> ไม่มีค่ะเดี๋ยวคิดกันนะ
จะตรุษจีนแล้วจะวาเลนไทน์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีแต่เดี๋ยวอาจจะมีมีทริปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดไว้
อีกแล้วไปที่ไหนเอ่ย
พอดีเดี๋ยวจะตอนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคุยกันไว้ว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่างอะไรเงี้ยอาจจะไป
นอกหรือในประเทศคะ
ที่ไหน
ไม่บอก
โอ้ย
บอกแค่นี้แหละ
ฮันนีมูนไหมทริปนี้
ถ้าโอ้อย่าเพิ่ง
ทริปรับวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
มา
ไปตามจับ
ช่วงวาเลนไทน์พอดีหรือเปล่า
ฮะ
ไปดูเอาในไอจี
ไม่ลงรูปคู่หรอกจริง
ไปช่วงวาเลนไทน์พอดีหรือเปล่าเอ่ย
ไม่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 ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นต้องมีทำงานค่ะแล้วอาจจะแบบถ้าเกิดว่าว่างตรงกันก็คงอาจจะไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะไปด้วย